สวัสดีจ้า มื้อนี้จอยสิมาเฮ็ดเมนู ไอ้ลวกจิ้มหัวหมูจ้ะทุกคน อันนี้คือหัวหมูจ้ะอันนี้ แต่ว่ามันบ่ได้เป็นแบบเป็นโครงหัวแบบนั้นเด้อจ้ะเป็นแบบเป็นพวกเนื้อพวกหนังมันจ้ะจอยสิเอามาเฮ็ดลวกจิ้มจ้ะ ก่อนอื่นเฮาก็สิมาทำการแบบหั่นก่อนเนาะจ้ะหั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆแล้วเฮาก็เอาไป ลวกนะลวกใส่น้ำต้มใส่น้ำก่อนเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดลวกจิ้มลวกจิ้มจ้ะทุกคนแล้วก็เฮ็ดแบบตำแจ่วซีฟู้ดขึ้นนั่นเองจ้ะก่อนอื่นเฮาก็มาหั่นหมูก่อนเลยเนาะจ้ะเนาะ หั่นแล้วก็เอาไปลวกจ้ะ หั่นมันเป็นแบบเป็นชิ้นบางๆบางๆเนี่ย นี่ หั่นเป็นชิ้นบางๆจ้า นี่ หั่นไปเลย ลวกจิ้มจ้าลวกจิ้มหัวหมูกินกับแจ่วซีฟู้ดเด้อจ้ะ หั่นไปเลยจ้ะ บางๆแต่ว่าใหญ่จักหน่อยจ้ะ ใหญ่เกิน นี่จ้ะอันนี้ก็หั่นเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะหัวหมูหลังจากนั้นเราก็มาทำการต้มนั่นเองเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจอยสิมาต้มก่อนจ้ะบัดนี้ ต้มหัวหมูลวกกินกับแจ่วซีฟู้ดก็แซ่บเลยจ้ะทุกคน มาทำการต้มกันเลยจ้า ข้างไฟเลยจ้ะแล้วก็เปิดแก๊สขึ้นแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็จอยกำลัง ต้มน้ำอยู่เด้อจ้ารอเฮาก็รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะจ้ะจังค่อยเอาหมูลงเนาะจ้ะเนาะทีนี้เฮาก็มาทำการแบบตำแจ่วซีฟู้ดรอเลยจ้ะทีนี้ เดี๋ยวมาตำแจ่วซีฟู้ดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ รอให้น้ำเดือดก่อนจ้ะนี่ แจ่วซีฟู้ดจอยก็ได้เอาหมักพริกกับกระเทียมลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่ทีนี้เฮาก็มาทำตำแจ่วซีฟู้ดจ้ะ เอาแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆเลยจ้ะแจ่วซีฟู้ดอันนี้ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้า ก็ตำจ้ะ หลังจากที่เราตำพริกละเอียดแล้วแล้วเราก็มาทำการปรุงด้วยจ้ะทุกคนทีนี้ มาปรุงน้ำ แจ่วซีฟู้ดกันเลยจ้ะ ตักออกมาเลยจ้ะนี่ หลังจากนั้นก็เติมน้ำปลาลงไปจ้ะในแจ่วซีฟู้ดนี่เองนี่บีบลงไปเลยจ้ะหลายๆเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสด้วยจ้ะ นี่ ใส่ชูรสลงไปเลยจ้ะนี่ หลังจากนั้นเราก็เอาหมักนาวใส่จ้ะ ปาดมะนาวใส่เลยจ้า ใส่มะนาวเลย แล้วก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากันจ้ะคนเครื่องให้มันเข้ากันจ้ะ ซิมเบิ่งจักหน่อยจ้ะว่าแจ่วเฮานี่มันขาดหยังมันเค็มบ่มันขาดหยัง แซ่บจ้ะทุกคน โอ้ใส่น้ำมะนาวอีกนิดนึง นี่ หลังจากนั้นเราก็มาทำการ ใส่ต้นหอมผักซี่จ้ะ นี่จ้ะอันนี้ต้นหอมผักซี่จ้ะ มาหั่นใส่แจ่วกับซีฟู้ดนั่นเอง ทำการหั่นใส่แจ่วซีฟู้ดด้วยจ้ะนี่ ประมาณนี้ ลงไปเลยจ้ะ อันนี้คือแจ่วซีฟู้ดเด้อจ้ะนี่ ที่นี่เราก็มาทำการต้ม หัวหมูนั่นเองเด้อจ้ะนี่เพราะว่าตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเนาะเราก็มาทำการต้มหัวหมูจ้ะ ใส่ลงไปในหม้อเลย นี่จ้ะจอยกำลังต้มหัวหมูอยู่ด้วยจ้ะที่นี่เราก็รอหัวหมูสุกอย่างเดียวเนาะจ้ะทุกคนเนาะ กำลังต้มอยู่จ้ะ รอแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวหัวหมูก็สุกจ้ะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าหมู นี่เลย หลังจากนั้นเราก็มาทำการเทน้ำออกจ้ะ เดี๋ยวจอยสิเทน้ำออก นี่เลยจ้ะ จากนั้นมาตักใส่จานเลยจ้า นี่ หอมจ้ะทุกคนหอมเป็นตาแซ่บจ้ะ น่ากินสุดๆเลย เรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่ลวกหมู กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะแซ่บเข้ากันดีเลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวจอยสิซิมเบิ่งจะคำหนึ่งว่ามันเข้ากันบ่มันแซ่บบ่ ฮ้อนๆเลยจ้ะ นี่ เดี๋ยวจอยสิซิมเบิ่งจะคำจ้ะ แซ่บจ้ะทุกคนแซ่บแซ่บ คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เขาสิเป็นแบบ รสชาติของเขาสิเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆจ้ะทุกคนเนี่ย แซ่บเข้ากันดีจ้ะ เดี๋ยวจอยก็ต้องขอตัวไปกินข้าวเนาะจ้ะทุกคนเนาะจอยก็ขอฝากให้ทุกคนซอยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้จอยได้เห็นคลิปวิดีโอต่อๆไปนั่นเองเด้อจ้าจอยขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า